หลับตาได้แล้วนะคะ สูดลมหายใจลึกๆทางจมูกค่ะ ยิ้ม ผ่อนออกทางปาก ปล่อยความเหนื่อยล้า ปล่อยความกังวลออกไปค่ะ สูดหายใจเข้าค่ะทางจมูก ผ่อนออกทางปากค่ะ สูดหายใจเข้า ยิ้ม ผ่อนความเหนื่อยล้าทางปาก สูดหายใจเข้าลึกไปถึงปลายเท้าเลยค่ะ ผ่อนออกทางปาก คราวนี้สูดความรักเข้าไปค่ะ ผ่อนปัญหาที่คาใจออกไปให้หมด สูดเข้าทางจมูก ผ่อนปัญหาที่คาใจ ค้างคาใจเอาออกไม่ได้ออกไปค่ะ คราวนี้สูดลมหายใจไปที่ความรู้สึกค้างคาใจ ผ่อน <sighs> ออกมา ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ สูดลมหายใจเข้าไป คราวนี้เคลียร์สมอง ปล่อยความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไป ขอให้สูดลมหายใจเข้าออกตามปกตินะคะ ปล่อยความรู้สึกที่มันกังวลออกไป ค่อยๆ calm your mind ค่อยๆผ่อนคลายทางร่างกาย ขยับตัวให้รู้สึกสบาย จะนอนจะนั่งได้ทั้งหมด แต่ขอให้สบาย สูดลมหายใจไม่ต้องแรงมาก ผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างออกไป เพื่อให้ร่างกายนั้นได้ผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าไป ปล่อยความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไป ปล่อยออกไป ปล่อยออกไป ปล่อยออก ไป สูดลมหายใจเข้าไป ขณะนี้ ให้ฉันได้อยู่กับตัวเอง ให้ฉันได้พบรักที่อยู่ในใจของฉัน ให้ฉันได้มีความสุข ให้ฉันได้ผ่อนคลาย ให้ฉันได้มาอยู่กับตัวเธอ ตัวเธอนี้คือจิตวิญญาณของเธอ ที่เธอรอฉันอยู่ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันรอเธออยู่ สูดลมหายใจยิ้มเข้าไปที่จิตวิญญาณ ฉันรักเธอที่สุดเลย ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเจ็บปวดอีกต่อไป ฉันจะกลับมาหาเธอทุกวันเลย ปล่อยสมองให้ว่าง ปล่อยสมองให้โล่ง มอบหน้าที่ให้หัวใจได้เป็นความรัก มอบหน้าที่ให้หัวใจได้ดูแล ให้หัวใจได้รัก ร่างกายและจิตวิญญาณดวงนี้ เพราะฉันรักเธอที่สุดเลย